สวัสดีครับอยู่กับผมกะเหรี่ยงบนเขานะครับวันนี้นะครับภารกิจของเราก็จะเดินทางเข้าป่าลึกนะครับผู้ว่าน้องอะไรนะ
น้องตั้มตั้มเดินป่าเดินเขาครับสวัสดีครับผมจากช่องตั้มเดินป่าเดินเขานะครับ
ครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวน้องเขาด้วยนะครับพี่เพ เอส ซีก็เข้าไปกดไลค์ให้น้องๆเขาด้วยนะครับก็เพราะผมเนี่ยจะเดินทางเข้าป่าลึกนะครับมือตัวไหนก็นอนตัวนั้นแล้วนะ
ใช่
ครับ ไปกันแล้วนะ
ใช่ไปเลยกันเลย
นี่นะครับเป็นต้นไม้อยู่ในป่าอยู่ในเขานะ เพราะว่าน่าอายุจะ น่าร้อยร้อยปีนู่นหรือว่าต้นไม้ ไม้ใหญ่เลยนะครับดู ต้นไม้อะไรผมก็ไม่รู้จะชื่อเหมือนกันนะครับเนี่ย
เป็นต้นไม้ น้องโบ้จ่า น้องเต้าเหรอ
ครับตอนนี้พวกผมทั้งสองคนก็เดินมากับ ตะพัดใหญ่ๆแล้วนะครับตอนนี้ก็พวกผมทำพักผ่อนนะพี่พี่อีกสักพักหนึ่งว่าเราหาที่หมดเราก็จะหุงข้าวกินกันเลยนะครับเพราะว่า เดินมาตั้งแต่ เช้ากันแล้วนะพูดได้แล้วนะประมาณนั้นเวลาประมาณนี้ก็น่าจะสามโมงกว่าแล้วหาที่มาหมดเราก็จะหุงข้าวกินกันแล้วนะครับพี่ เพราะว่าเราต้องหาที่ที่พักก่อนนะครับช่วงนี้ก็มันเป็นหน้าฝน มัน มันก็ จะบอกพูดยังไงอ่ะ บางทีก็ฝนมาบางทีก็ไม่มาเนี่ยก็บอกไม่ถูก ฝนฟ้าอากาศเนี่ยเราก็กะไม่ถูกเหมือนกันนะครับเราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับพอสัก หน้าพี่เป้ดูฝนฟ้าอากาศมันไม่แน่ไม่นอนครับดูมันพัดต้นไม้ล้มต้นไม้ใหญ่เบ้อเร่อเลย ช่วงนี้นะครับดูเดี๋ยวโอ้โห ต้นเบ้อเร่อเลยดู ดูล่ามันนี่ ถ้าเบรกคน เนี่ยจะรับไหวแล้วเนี่ย ต้องแมคโครนั่นแหละนะครับแมคโครขุดนู่นนะดู ต้นไม้โอ้โห ลมพัดแรง แรงขนาดไหนดูนี่พี่ๆทำให้ต้นไม้ใหญ่ล้มได้นะครับ ช่วงนี้เข้าป่าลึกมันต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ทำอย่างนั้นเราจะได้รับอันตรายได้นะครับ โบ โบเว้ย อืมเนี่ยนะ นี่นะครับน้ำตก ครับตอนนี้ผมหมูท่าสองคนก็มาถึงที่ เหมาะแล้วนะครับเราก็จะหุงข้าวกินกันที่นี่แล้วนะครับพี่ๆนะดูแล้วก็น่าจะดีนะทีเนี้ยเพราะว่าเราเดินต่อกับไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันเริ่มหิวเขาแล้วนะครับ ก็ไม่เสียเวลา ลุยกันแล้วนะครับ โบ นี่ครับจะให้น้องเขาหุงข้าวทีนี้เราให้น้องเขาหุงข้าวเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวแล้วผมจะ ทำกับข้าวให้น้องกิน ทีนี้ก็ให้น้องเขาหุงข้าวก่อนไม่รู้ว่ากินได้เลยไหม
อืม
อืมไม่สุกนะถ้าไม่สุกกินท้องขึ้นเลย
ของขึ้นเนี่ยขึ้นมาเลย
ท้องอึดไม่ไหวนะ
พอกันนะ
อ่าพอนะกินไม่หมด
พอไหม พอละ เดี๋ยวกิน
ครับผมตอนนี้ก็ผมก็จะทำเมนูนะครับทำเมนูไก่นะครับส่วนน้องก็หุงข้าวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมจะทำกับข้าวให้น้องเขา ครับทำกับข้าวเมนูไก่ผมออกมาจากบ้านนะ ไม่รู้ว่า อร่อยไม่อร่อยก็ลองดูกันนะ แต่ว่า อันนี้เอามาจากบ้านว่าเดี๋ยวบ้านนี้ว่าจะหากินข้างหน้าไหม เราว่าน่า จะกินไก่นี่เลยนะเพราะว่าไม่ได้เอาอะไรมาเลย ถ้าเอาปืนมันก็ดีนะ มีก็รอกิน มีใจแล้วตอนนี้ มีน้ำมัน ได้พุ่งเหรอ รถไหนล่ะ อ่ะ อ่ะได้เนาะ นี่ละนี่ หนังมัน ไอ้โบะมึงอยากกินมาม่าล่ะ ฮะ อยากกินมาม่าล่ะ โบะ เดี๋ยวเขากินนะไปยินนะ ปล่อยได้บางกระเป๋านะ นะ
อืม
อืม จิบไปหน่อย เดี๋ยวเจ๊เล่นอันนี้
เอาเลย
เนี่ยจานไม่ได้มาหรอ ครับตอนนี้ก็เราสองคนก็หุงข้าวกันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะพี่ๆหลังจากนี้พวกผมจะกินข้าวกันนะครับก็เมนูก็จะมี นี่นะครับเมนูเมนูไก่นะครับแล้วก็มาม่าใส่ปลากระป๋องแล้วก็น้ำพริกกับมะเขือนะครับลองดูกันนะครับควรจะอร่อยน่าดูเลยนะ นะ ไม่เป็นไร อร่อยอืมอืม โบเนี่ยกินที่หลังนะเราแป้หนึ่งลูกพี่กินข้าวก่อน อืมอร่อย กินไก่เนี่ยอืมอร่อยเลยไม่รู้ มา อะไร แล้วมันคือเบียร์ 听到吗？
กำลังกินข้าวอยู่นะครับทุกคน
ไอ้โบมันกินข้าวจุเหมือนกันนะว่ะกินข้าวหมดเยอะกว่ากูอีกฮะ ครับผมตอนนี้พ่อมูลทั้งสองคนก็กินข้าวเสร็จที่เรียบร้อยเลยนะครับหลังจากนี้พ่อมูลจะเดินทางต่อนะครับ ก็เราดูคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับก็คลิปวิดีโอนี้เราขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็รอดู อี พี สองนะ
ครับ
ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ พี่เพื่อนๆคนไหนก็ถ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมพูดทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับ
คลิปวิดีโอนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย บอกมานี่ บอกมานี่
นี่เขาก็เรียกว่าดอกไม้อะไรผมก็ไม่รู้นะครับพี่ๆพี่ๆรู้จักก็บอกผมหน่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้ดอกไม้อะไร